เข้าใหม่ครับ Honda CR-V 2.4 EL นะครับนะปี 2018 สีเทาดำคันนี้นะครับ สภาพเนี่ยคัดเกรด A มาให้เลยนะครับนะ ฟังก์ชันภายในภายนอกเนี่ยโอ้โหจัดเต็มล้ำสุดๆเลยนะครับ ในราคา 759,000 นะครับ หรือจะผ่อนนะครับฟรีดาวน์ได้เลยนะครับสำหรับคนที่เครดิตดีนะครับฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนแค่เดือนละ 14,500 นะครับนะตลอดอายุสัญญานะครับ สบายใจได้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากได้คันนี้นะครับ ติดตามดูคลิปต่อให้จบได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่อง Top SUV คัดเกรด A นะครับ วันนี้คัด รถ Honda CR-V นะครับ 2.4 ตัว EL เลยนะครับ ปี 2018 คันนี้มาให้พี่ๆชมกันนะครับ คันนี้สีเทาดำนะครับ มาใช้งานอยู่ที่ 110,000 โลเท่านั้นเองนะครับ คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ นะผ่อนแค่เดือนละ 14,500 ประมาณนี้นะครับ ราคาตัวรถเนี่ยอยู่ที่ 759,000 นะครับ ได้คันนี้ไปใช้งานกันเลยนะครับ ฟังก์ชันภายในภายนอกจัดมาแบบเต็มๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูนะ คันนี้นะครับหลายๆคนตามหาไปใช้งานกันนะครับ เนื่องจากเป็นรถ ที่ไปได้หลายที่นั่งนะครับ ไปขึ้นเขาลงเขานะครับ พาครอบครัวไปเที่ยวได้เลยนะ ตอบโจทย์ได้เลยนะครับ คันนี้นะฮะ มาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับนี่ครับ ด้านหน้านะครับได้มาเป็น ไฟตัดหมอกคู่หน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนโคมไฟด้านหน้าเนี่ยได้มาเป็น Full LED โคมไฟใสๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะ นี่ใสๆสวยๆแบบนี้ไม่มีแตกลายงานใดๆ ไม่มีรอยคราบเหลืองเลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าตกแต่งมาด้วยเส้นโครเมียมลากยาวมาแบบนี้นะครับ ตามสไตล์ Honda เลยนะครับนะ กระจังหน้าเขาเป็นมาแบบสีดำแบบนี้นะครับ ตัดสลับกับสีเทาดำแบบนี้ ป้ายทะเบียน 7 กล2681 นะครับ คันนี้ มีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนะ กล้องหน้ากล้องหลังนะครับ มีมาให้ครบคันนะครับ นี่ครับ ที่สำคัญนะครับ กระจกข้างพับแบบไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวแล้ว ทางด้านซ้ายนะครับ ยังจะมีเลนวอชมาให้ด้วยนะครับ ในรุ่น EL นะ 2.4 EL นะครับ มีเลนวอชมาให้ด้วยนะครับนะ มองข้างนะครับ ตัวล้อนะครับ ล้อได้มาเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับ ปัดเงา two-tone แบบนี้ขอบ 18 นะครับ ยางมิชลินนะฮะ รู้สึกน่าจะเป็นปี 2020 นะ ถ้าดูไม่ผิดนะฮะ นี่ นะครับ ปี 2020 นะครับ ยางใหม่ๆเลยนะครับ นี่ ทำความสะอาดมาเรียบร้อยนะ ยางมิชลินนะฮะ ภายในซุ้มล้อนะครับ นี่เบ้าโช้คเดิมๆเลยจากโรงงานนะครับ นะ ด้านข้างนะครับ เหลี่ยมสันตัวรถต่างๆ ก็คมสวยนะครับ ไม่มีรอยบุบรอยยุบใดๆเลยนะครับ นี่ สีนะครับ เก็บสภาพมาเรียบร้อยเลยนะ ปรับสภาพมาพร้อมขายเรียบร้อยแล้วนะครับ กระจกเดิมแท้ Honda นะครับนี่ กระจกเดิมแท้ Honda นะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันนะครับ ตัวกระจกข้างนะครับมี การสาดมาให้เรียบร้อยนะคิ้วกันสาดตกแต่งติดตั้งมาเรียบร้อยนะครับ คันนี้นะครับนะ ฟรีดาวน์ได้เลยจัดเต็มนะครับคัดเกรด A มาให้สวยๆเลยนะครับคันนี้มีคันเดียวนะครับสีนี้เนี่ยมีคันเดียวนะ 2.4 EL นะครับมีคันเดียวในเพชรยนต์เลยสำหรับ CRV นะครับ นะ สวยเลยนะครับนี่ ภายในซุ้มล้อนะครับ โช้คเดิมๆนะครับนี่ล้อแม็กเดิมๆไม่มีรอยขีดขูดใดๆเลยนะครับดิสเบรกมีมาให้4ล้อนะครับกระจายแรงเบรกนะครับ EBD นะครับ ต่างๆมีให้ครบเลยนะครับกันลื่นกันถลายมีมาให้ครบเลยนะครับ นี่ครับตรงขอบกระจกนะครับตกแต่งมาเป็นเส้นโครเมียมแบบนี้นะให้สไตล์หรูหรามากๆเลยนะครับ คันนี้เป็นกุญแจ smart keyless เรียบร้อยนะครับ ให้ดูโครงสร้างกันหน่อยนะฮะ นี่ครับภายในนะครับภายในหรูหราสุดๆเลยนะครับสำหรับ CRV นะครับคันนี้นะ มือหนึ่งขายอยู่ล้านกว่าเลยนะครับคันนี้เหลือแค่ 759,000 นะครับ นะ เบาะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าเลยเดี๋ยวผมมาพูดอีกทีนะครับ มาให้ดูโครงสร้างกันหน่อยนะฮะคันนี้นี่ครับ โครงสร้างชัดๆแบบนี้เลยนะครับนี่ นะสปอร์ตไม่ล้างชัดๆแบบนี้เลยนะครับรถเดิมแท้แน่นอนนะครับนะ รถเดิมแท้แน่นอนนะครับ คันนี้เนี่ยเข้าประวัติศูนย์อยู่ตลอดนะครับเช็คทุกระยะนะครับ นี่ครับ น็อตไม่มีขันไขขยับนะครับทั้งบนและล่างนะฮะ แล้วก็ตัวสติกเกอร์ลมยางต่างๆอยู่เดิมๆแบบนี้เลยนะครับน็อตเสา A อยู่เดิมๆนะครับ ตามซอกตามมุมต่างๆนะครับนี่นะ สภาพเกรด A สุดๆเลยนะครับคันนี้นะฮะท่านใดที่กำลังมองหานะครับ รถ segment นี้นะครับรถครอบครัวนะครับนะคันนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะครับ นี่ครับ สปอร์ตเมนาชัดๆแบบนี้นะฮะ คันนี้นะครับถ้าใครจองมากับผมนะครับซื้อกับผมนะผมแถมประกันฉุกเฉินไปให้เลยนะครับ1 ปีนะฮะ นะครับหายห่วงเลยนี่รอยคลิประบอดก็อยู่นะครับเดิมๆนะครับไม่มีทำสีชนข้างมาแน่นอนนะครับ มั่นใจได้เลยนะครับรถจากเพชรยนต์นะครับซื้อรถกับผมเนี่ยผมคัดเกรด A มาให้ทุกคันนะครับนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับ นี่ฮะด้านท้ายนะครับด้านท้ายเนี่ยสวยมากๆเลยนะสำหรับใครที่ชอบรถสไตล์นี้นะครับ ไฟเนี่ยเขา ลากยาวมาตั้งแต่ขอบกระจกนะมาตรงนี้เลยนะครับเป็นรูปตัว L เลยนะครับไฟ LED Light Guiding นะครับนะ นี่ฮะสวยงามสุดๆเลยนะโคมไฟโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะครับนะ นี่ฮะตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมตรงนี้นะครับลากยาวมาเลยนะครับที่ปัดน้ำฝนมีมาให้แบบนี้นะครับแบบออโต้นะครับ กระจกเดิมแท้ Honda นะครับไล่ฝ้าชัดๆแบบนี้ไฟเบรกมีมาให้ด้านบนนะครับเสาอากาศเป็นแบบ shark fin ครีบฉลามนะครับ โคมไฟด้านซ้ายก็ไม่มีรอยแตกใดๆเลยนะครับสภาพเขาเนี่ยเนียนกริบเลยนะครับนะ โลโก้ CRV โลโก้ นี่ครับ AWD โลโก้ VTEC ต่างๆอยู่ครบเลยนะครับนะคันนี้มีกล้องหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสเกิร์ตเนี่ยเขาเป็นสีดำตกแต่งมาแบบนี้เลยนะครับนะแล้วก็ประตูหลังนะครับ ประตูหลังเนี่ยเปิดแบบนี้เลยไฟฟ้าเลยนะครับนี่ กดหนึ่งทีปุ๊บเปิดให้เองเลยนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ มีเบาะ พับได้นะครับนี่สามารถ นั่งได้นะ1 2 3 4 5 6 7 7ที่นั่งเลยนะคันนี้นะครับนะแล้วก็สามารถพับเก็บของได้อีกนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ นี่ ของเดิมๆนะครับของเดิมๆโรงงานทั้งหมดเลยนะครับนะ เบาะตรงนี้ก็พับได้นะครับเบาะตรงกลางก็พับได้เช่นกันนะครับ นี่นะฮะมีที่วางแก้วให้ตรงนี้2จุดนะครับซ้ายขวานะครับ ก็ภายในกว้างขวางสุดๆเลยนะครับไปได้หลายคนนะครับนะ สำหรับใครที่ครอบครัวใหญ่นะครับนะนี่ครับ สภาพเนี่ยสวยงามสุดๆเลยนะ ตัวโช้คต่างๆนะครับตัวน็อตเนี่ยไม่มีขันไขขยับเลยนะครับ โช้คเดิมๆนะครับโช้คค้ำฝาท้ายเนี่ยเดิมๆเลยนะครับนะไม่มีเปลี่ยนใดๆมานะครับ นี่ครับ ไฟท้ายสแตนเล่นะครับเดิมๆจากโรงงานทุกจุดเลยนะครับนี่ นะให้ดูนี่ครับ นี่แล้วตรงนี้เนี่ยมีปุ่มปิดด้วยนะครับปิดออโต้ด้วยนะ นี่ครับ ซีลซิลิโคนเป็นรอยเล็บเลยนะครับเล็บจิกเข้าเลยนะเดิมๆแน่นอนนะครับ นะฟังเสียงดูนะครับเดิมแน่นอนนะฮะ สภาพเขาเนี่ยเกรด A นะครับใหม่มากๆเลยนะคันนี้ต้องยอมรับเลยนะครับพี่ๆท่านใดที่ กำลังมองหาอยู่คันนี้คุ้มค่าจริงๆนะครับนะ รีบจองมานะครับ ผมกดปุ่มปิด ปึ๊บโอเคนะครับ มาที่ด้านซ้ายนะครับนี่เหลี่ยมสันตัวรถนะครับก็คมสวยงามๆตามสไตล์ Honda อยู่แล้วนะครับนะ มานี่ กระจกเดิมแท้นะครับ Honda นะครับ นี่ฮะ ตกแต่งมาด้วยเส้นโครเมียมรูปตัว C แบบนี้ลากยาวไปเลยนะครับ ก็ CRV เนี่ยเขาหรูหราอยู่แล้วนะครับนะรถ segment ใหญ่กว่า HRV นะครับนั่งไปได้หลายคนคันนี้7ที่นั่งเลยนะครับ นี่ครับ สปอร์ตไม่นักชัดๆคมๆแบบนี้นะครับรถไม่มีชนข้างแถข้างมาแน่นอนไม่เกิดอุบัติเหตุไม่จมน้ำมาแน่นอนนะครับ รับประกันให้เลยนะครับหากตรวจพบนะครับว่าเราดัดแปลงมานะครับยินดีคืนเงินให้เลย 100% เลยนะครับ นะฮะและรถที่เพชรยนต์ของเรานะครับไม่มีดัดแปลงมาแน่นอนชัวร์ 100% อยู่แล้วนะครับซื้อ รถทั้งทีนะครับซื้อรถกับที่ที่ไว้ใจได้นะครับนะ เพชรยนต์เราเปิดบริการมา 24 ปีบนที่ดินของตัวเองนะครับอยู่เขตมินบุรีซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับท่านใดที่อยากมาดูรถด้วยตัวเองเนี่ยเข้ามาดูได้เลยนะครับนะที่สำนักงานใหญ่ของเพชรยนต์เลยนะครับนะผมก็ประจำการอยู่ที่นี่นะครับ มา นี่ครับ สปอร์ตเบนาร์ชัดๆคมๆแบบนี้นะฮะให้ดูละเอียดเลยนะครับผมรีวิวนะครับผมให้รีวิวให้ละเอียดเลยนะครับเพราะว่าผมเข้าใจนะครับ คุณผู้ชมนะครับว่า หารถสักคันเนี่ยนะครับราคาหลายแสนนะต้องดูดีๆนะครับซื้อรถสักคันนะครับ นะ ซื้อกับที่ที่ไว้ใจได้นะครับนี่ น็อตไม่มีขันไขขยับนะครับนี่ครับ นะ น็อตทั้งบนและล่างไม่มีขันไขขยับนะครับ สภาพเดิมๆทุกจุดนะครับ นะตามซอกตามมุมต่างๆนะประตูนะครับนี่ เดิมๆแบบนี้นะฮะนี่ภายในนะครับ ก็หรูหราสุดๆเลยนะครับนะ ตกแต่งมาด้วยลายไม้มาเดี๋ยวพาไปดูภายในกัน อ่ะเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆนี่ฮะ ใบประวัติศูนย์นะครับยังอยู่เลยนะครับนะรถคันนี้เนี่ยเช็คเข้าศูนย์อยู่ตลอดนะครับหายห่วงได้เลยนะครับคันนี้นะ CRV 2.4 ตัว EL ปี 2018 นะครับสีเทาดำนะ มาใช้งานแค่ 110,000 โลนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูด้วยนะครับ ภายในได้มาเป็นเบาะหนังตึงๆแบบนี้นะครับนี่นะเป็นเอกลักษณ์ของ CRV เลยนะครับเบาะหนังปรับไฟฟ้านะปรับระดับได้8ทิศทางเลยนะครับนี่ ปรับไฟฟ้าได้เลยนะครับนะ นี่ขึ้นลงนะครับปรับระดับได้เลย8ทิศทางนะครับ แล้วก็คอนโซลเขาเนี่ยจะหรูหรามากๆเลยนะเป็นลายไม้ที่ ลายอ่อนๆหน่อยนะครับสีอ่อนๆหน่อยสีไม่เข้มนะครับ นะตกแต่งมาด้วยลายไม้แบบนี้นะครับประตูด้านข้างนะครับนี่เป็น กระจก ไฟฟ้านะครับมีเปิดปิดล็อกประตูมี control กระจกข้างนะครับ แล้วก็คันนี้ได้ปุ่ม Push Start มีมาให้เรียบร้อยแล้วปุ่ม Traction Control มีมาให้นะครับกันลื่นกันไถลนะครับปุ่มเปิดด้านหลังนะครับ มีมาให้ครบนะแอร์มีตรงนี้นะครับ มาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะครับ Cruise Control มีมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัว พวงมาลัยเนี่ยหุ้มหนังมาอย่างดีนะครับนี่สีดำเงาแบบนี้นะครับ นะ หรูหราสุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูกันนะครับ ไฟหน้าเขาเนี่ยครับ มีปรับเปิดปิดไฟหน้าแบบออโต้นะครับคันนี้นะฮะ สตาร์ทเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ หน้าปัดเนี่ยจะใหญ่ๆแบบนี้นะครับนี่นะครับทรงสปอร์ตนะครับมองเห็นชัดนะครับ นี่ครับไมล์นะครับ 110,000 โลนะครับนะ ไมล์ 110,000 โลหน้าปัดเป็นดิจิตอลแบบนี้นะครับนะหรูหราสุดๆเลยนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีกับไมล์กอไมล์นะครับ นะ นี่นะฮะ ปุ่มที่ control ที่ปัดน้ำฝนนะครับแบบออโต้นะฮะ แล้วก็นี่ทางปุ่มด้านซ้ายเนี่ย control volume ได้นะครับ volume จากจอนะครับ volume เพลงนะครับปรับเปลี่ยนโหมดต่างๆสั่งการด้วยเสียงนะครับรับสายวางสายโทรศัพท์ได้หมดเลยนะครับนะ คันนี้ภายใน หรูหรานะครับฟังก์ชันก็เยอะเลยนะครับนี่จอนะครับจอเครื่องเสียงเป็นจอ touch screen นะครับนี่ นี่ครับจอ touch screen นะครับสามารถฟังเพลงได้ฟังวิทยุได้นะครับนี่ฟังวิทยุได้และที่สำคัญนะครับ นี่ นะครับ มี map Navigator นำทางนะครับระบบ Navigator นำทางมาจากโรงงานนะครับ Honda เดิมๆเลยนะครับนี่คันนี้มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถต่อฟังเพลงต่อบลูทูธได้ต่อโทรศัพท์ได้เลยนะครับแอร์เป็นแอร์ระบบออโต้นะครับแบบนี้แยกซ้ายขวาอิสระนะครับ นี่ปรับก็ปรับตรงปุ่มพวกนี้นะครับ ตรงคอนโซลเกียร์นะครับนี่ ใหญ่มากๆเลยนะหรูหราสุดๆเลยมี ปุ่ม parking brake มาให้นะเบรกมือนะครับปุ่มเบรกโฮมีมาให้นะครับ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับสามารถ เลือกโหมดขับขี่ได้เลยโหมด S โหมด L นะครับนะโหมด L ก็ขึ้นเขานะครับทางลาดชันต่างๆก็ไปได้เลยนะคันนี้เครื่อง 2.4 เนี่ยกำลัง แรงม้าเขาเนี่ยแรงอยู่แล้วนะครับการเร่งอัตราการเร่งต่างๆนะสูงนะครับ ปุ่ม Econ นะครับมีมาให้นะครับแล้วก็นี่ครับตรงกลางนะครับคอนโซลตรงกลางเนี่ยวางแก้ววางของได้เลยนะครับแบบนี้นะนี่ นะครับแล้วก็มีปุ่มเสียบ power outlet ตรงนี้มาให้1รูนะครับ ตรงข้างๆนี้เก็บของได้อีกนะครับนะ คอนโซลเขาเนี่ยหรูหรานะครับตกแต่งเป็นสีดำสลับกับลายไม้แบบนี้นะครับนะ นี่เสียดายนะครับคันนี้ไม่ได้มาเป็นตัว กระจกหลังตัดแสงออโต้นะครับแต่ในตัว RS เนี่ยตัวท็อปเนี่ยจะมีนะครับ นี่ครับ เปิดปิดไฟอ่านหนังสือนะครับมีมาให้ครบถ้วนเลยนะครับนี่ ตรงนี้ มีที่ใส่แว่นให้ด้วยนะครับนะ แอร์แบ็กคันนี้8ใบนะครับ นี่แอร์แบ็ก8ใบสติกเกอร์แอร์แบ็กยังอยู่ครบๆแบบนี้แล้วก็นี่ มีกระจกมาให้นะครับนะ ภายในก็หรูหราสุดๆเลยนะครับด้านหลังนะกว้างขวางนะครับนี่เบาะหนังตึงๆนะครับไม่มี ขีดรอยขีดข่วนใดๆไม่มีรอยประกงปากกานะไม่มีรอยขาดใดๆเลยนะครับนะ ด้านหลังนะครับนี่มีไฟ control ให้ต่างๆนะครบถ้วนนะครับมีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะฮะนี่นะ คันนี้กว้างขวางสุดๆเลยต้องบอกเลยนะครับว่า ผ่อนเดือนละ 14,500 นะครับนะราคาสดอยู่ที่ 759,000 นะครับได้คันนี้ไปขับเลยนะนี่มาเดี๋ยวผมเปิดเครื่องยนต์ให้ดู นะครับ มา เสียดายนะครับ คันนี้ไม่มีที่ค้ำฝากระโปรงหน้ามาให้นะครับเสียดายนะเขาไม่ให้มานะตัว EL นะครับ ไม่เป็นไรนะครับนี่ ตัวห้องเครื่องนะครับสะอาดสะอ้านดีนะครับทำความสะอาดปรับสภาพมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะฮะ แล้วก็เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ First Dream นะครับนี่เทคโนโลยีนะครับเป็นเครื่องยนต์ที่อัตราการเร่งสูงนะครับนะขับขี่นิ่มๆเลยนะครับนะครับเครื่องยนต์นี้แรงนะครับนี่ นะ มีอยู่ในพวกรถหรูครับเครื่องยนต์พวกนี้นะครับเครื่อง 2.4 นะครับ แรงสุดๆเลยนะขึ้นเขาลงเขาได้เลยนะอัตราการเร่งต่างๆนะ นี่ครับเบ้าโช้คต่างๆนะครับนี่มีรอยสปอตไม่ได้ชัดนี่ครับมีรอย mark เดิมโรงงานจากโรงงานมาให้หลายจุดเลยนะครับแสดงว่าคันนี้เข้าศูนย์อยู่ตลอดนะครับ นะตัวคานหน้าต่างๆนะครับ นี่อยู่เดิมๆเลยนะครับนะ ของเหลวต่างๆนะเปลี่ยนถ่ายให้ครบถ้วนนะครับสบายใจได้นะฮะ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับนะไม่มีดัดแปลงมาไม่มีเปลี่ยนไม่มียกเครื่องมาแน่นอนนะครับ นี่ครับ เบ้าโช้คนะครับนี่รอยสปอตไม่ได้ต่างๆอยู่ชัดๆแบบนี้นะครับน็อตฝากระโปรงไม่มีขันไขขยับนะครับรูคมสวยงามๆนะรูระบายอากาศนะครับสติกเกอร์ป้ายมอกยังอยู่ครบฉนวนกันความร้อนยังอยู่แบบนี้เลยนะครับอยู่เดิมๆนะครับ นี่ นะครับรูต่างๆนะครับอยู่เดิมๆสภาพเดิมทุกจุดเลยนะครับ นะนี่ ยางรองฝากระโปรงเนี่ยยังอยู่สภาพดีๆเลยนะครับไม่มีรอยแกะใดๆเลยนะครับ น็อตฝากระโปรงนี่ครับอยู่ชัดๆแบบนี้นะฮะนะ ได้คันนี้ไปนะครับในราคา 759,000 นะครับก็สำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาจองกันไว้ก่อนนะครับเงินจองเนี่ย สำหรับใครที่อยากจัดไฟแนนซ์นะครับก็ถ้าเกิดว่าจองผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยเราก็คืนเงินให้เลย 100% นะครับสบายใจได้นะ เราไม่ยึดเงินจองอยู่แล้วนะครับนะจองเข้ามาล็อกรถไว้ก่อนเพื่อจะไม่ให้ลูกค้าท่านอื่นเนี่ยมาเอารถของคุณผู้ชมไปนะครับประมาณนี้นะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้นะ Honda CR-V นะครับ 2.0 ตัว EL นะครับปี 2018 สีเทาดำนะครับนะสีสวยจริงๆนะสภาพเกรด A นะครับสภาพสวยจริงๆมีคันเดียวในเพชรยนต์ตอนนี้นะครับนะ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใด ที่ชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับให้ช่องรถ ท็อป SUV คัดเกรด A หรือช่องอื่นของผมด้วยนะมีรถ segment อื่นๆมารีวิวให้พี่ๆชมกันนะอีก2ช่องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ